สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามโตวิโรจน์พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ เข้าป่าหาหน่อไม้ครับผม โอ้ หน่อหยังนี่ อืม ผู้นั่นหน่อหนึ่ง นี่ หน่อไม้บ่อึดครับช่วงนี้ อ่าตัว อืม เออ โอ้มันยาวหมดเนาะ มาบ่ทันมันเนาะ อืม นี่ครับ อ่านี่ดิ อันนี้เอาปะ
เอา
อืม
หลายอยู่เนาะตั้งดินโอ้ย
หลายคักครับพี่น้อง อืม นี่ได้เบาบ่ อย่าว่าได้บ่เห็น
เห็นแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งอัน เตี้ยก่อน
หานอนั่งดินเต้ โอ้ หลายแท้ อ่าตัว อืม อืม อืม
อืม
ข้างในพี่เด ทางนี้เหรอ โอ้อยู่ในแท้ ได้ปะเนาะนี่เนาะ โอ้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  เฮ้ ได้แล้ว พามาเก็บหมากหอยน้ำครับ โอ้ นี่ หอยเชอรี่ครับพี่น้อง ปกติเพิ่นสิขึ้นยามกลางคืนครับ คืนเพิ่นสิออกมาหากิน แต่นี่ ออกกลางเว้นก็ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นยังลงบ่ทัน เพิ่นยังบ่ทันลงครับ นี่ครับหน่วยหนึ่ง เออ ได้แล้ว ใช่ ทางนี้ ทางนี้ต้องเบิ่งดีๆครับเพิ่น บางเทื่อเพิ่นลี้อยู่นำ จอกนำแหน นี่ครับ นี่ หน่วยใหญ่ๆนี่ครับบางเทื่อเพิ่นสิลี้อยู่นำ จอกแหนจะหาบ่เห็น นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆเลย หาไปอีกเรื่อยๆครับ อู้ไข่เต็มเลย นี่ครับไข่มัน มีแต่ไข่ บ่เห็นตัวตัวมันลงไปแล้วครับ โอ้ ได้กันหลายเนาะ อ่าเต่า แกงตอนเช้านี่บ่ แกงตอนเที่ยง
แกงเทง
แกงตอนเที่ยงเนาะ อืม ได้ครับพี่น้อง หน่อไม้สร้างไผ่
สร้างไผ่
<laughs> เอ้า เอาเม็ดน้อยมาอย่างนั้น
พูดถึงใส่หมวกทหารนะ มันผู้ใดก็มาเบิ่งแล้ว จำกันบ่ได้กา
อืม
ถ่ายถ่าย แม่ ไม่คือเสียนเนาะ
เมื่อไว้เห็ดซอย
บ่ต้องซอยมันขั้น
มาละไป
อืม
โอ้ ก่อนนี้แห้งหลายครับพี่น้อง เท้าเท้ามีดมา ซักเอา สองนอ
สองนอสองนอพ่อ
อืม อันนอหนึ่ง
มันเก่ง
นี่ไหม ใกล้ๆนี่ไหม
บ่เห็นบ่
โอ้ เออ ละ นอนนี่เดี๋ยวเอาวะเอาเลยนี่ อืม โอ้แห้งไฟใหม่แห้งขึ้นเนาะ ทางนี้เดี๋ยว
เบิดแล้วตัวนั้นมันยาวแล้วบ่เอา
ตัวนี้นะ ตัวนี้ยาวแล้วเนาะ ยาวแล้วเราก็ไม่เอา โอ้ พี่เท้าบัดนี่ พี่บัดนี่ อืม กำลังตะปุติปิ
สั้นโพดบ่เอา
ทางนี้บ่มีเนาะ ก่อนนี้
โอ้ยมันก็ได้หลายละ
โอ้ ก่อนนี้แห้งหลายบาทเนี่ย
คันคันคัน
อืม โอ้ นี่ นะครับ
แกงแหน่งใส่แน่นอน
แหนงกระแสบบ่ แหนงตัวนั้นเด้ พุ่นอยู่ในพุ่น จังได๋สิเอาได้ กลางกอเลย
เอาแต่ตัวอยู่เนาะ
กลางกอก็เอาเนี่ย
บ่
เอาโลด โอ้ พอได้แกงอยู่ครับพี่น้อง นี่เท้าทั้งนี้
นอเล็กนอน้อย บ่แทงขึ้น
โอ้หักอะไรบ้า
อืม
เมื่อไว้จับตัวนึง
นี่นอนหนึ่ง
นอนนึง
นั่น โอ้หักเลยบ่ โอ้ ตายครับ ขึ้นฮอด สมัยอยู่ไต้หวันแล้วหน่อไม้นะ วันเสาร์วันอาทิตย์ไปหาหน่อไม้
แม่สอนมาเบิ่งนอนนึง
หาใส่มอง
ไง
ปลาก็คือจังว่าหลายหลาย
พ่อรอนมาเบิ่งนอนนึงไงแท้
อยู่คลอง อยู่คลองไต้หวันก็ได้
แม่สอนมาเบิ่งนอนนึง
ชวนกันไปแล้ว ผู้ชายสายปลา สายหาอยู่หากิน หยุดเสาร์อาทิตย์ครับช่วงนั้น งานบ่ค่อยมีน่าจะ เป็นเดือนช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยแหละครับ
โอ้ยมันค่ายอย่าไปลูบหลาย
ทางโรงงานก็ ทางโรงงานบ่มีโอกะ
เห็นว่ามันค่ายนะ
หยุดฮอดเสาร์อาทิตย์ครับ หยุดปานคู่ ไปทำงานเมืองนอกก็ได้ ไปหาหน่อไม้แล้วชวนกันไป ผู้ หนึ่งก็ได้กระสอบปุ๋ย ผู้หนึ่งก็ได้มองได้แห ไปว่านแหพร้อม ผู้เขาไปก่อนเขาก็มีอุปกรณ์นะการหาอยู่หากินเขา อาศัยไปนำเขา โอ้ยไง ไปหาปลาบ่มื้อนี่ หาหน่อไม้บ่ เพิ่นก็ชวน กันไปแล้ว ชวนผู้แสผู้สาวไปนำแหละเพิ่นก็ได้ ผู้แสผู้สาวก็โอ้
ฮัลโหล
เอ่อเว้าไทยพร้อมได้เพิ่นก็ได้ <laughs> ผู้สาวไปเก็บผักบัดนี่ อ่าผู้บ่าวก็ได้ปลาแล้วเนาะตึกแหได้ปลาปลาหลายหลายได้ปลานิล บ้านเขาเจ้า ได้ปลามองติดมองมาโอ้มีแต่ตัวซ้ำฝ่ามือฝ่ามือเพีย ได้ปลาแล้วก็
คือบ่ถุงมาเก็บไง
แต่งผู้สาวไปเก็บผักละบาดเนี่ย ผักเขาเจ้า
ฮัลโหล
นี่ครับ ผักเขาเจ้าปลูกอยู่ให้หน้านะเขาเจ้าปลูก
อันนี้พ่อมนะอยู่นี่นะ
ปลูกผัก ปลูกผักเอ็ดปุ๋ยพืชสดนะ
แม่สอนอยู่นี่นะกับพี่นะนั่น
พอมันใหญ่มาเป็นดอกเป็นหยังเขาก็ไถกบขี้ดินโอ้หลายคักนอนนี่
นั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่ นี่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  แม่สอนนี่ แม่สอนนี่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 
เออเห็นอยู่
เก็บใส่ถุงโอ้มันค่าย
พุ่นพุ่นมาเก็บพี่มาเก็บพี่ใส่ถุงมา มามา ผู้สาวเพิ่นก็เว้าไทยเด้ พากันไปเก็บผักได้เพิ่นสอนบันกันฟังนะ ตรงนี้เขาแพงไหม <laughs> ตรงนี้เขาหวงบ่นะ ตรงนี้เขาแพงไหม <laughs> เขียนแลดออกแล้ว ผู้สาว <laughs> เพิ่นนั่น <laughs> เพิ่น ย่านนั่นบ่อยากให้เขาฮู้ว่าเพิ่น เอ่อเป็นคนอีสานนะ
อ๋อนี่บ่เอาบ่
<laughs> ตรงนี้ก็แพงไหมเป็นว่าเอ้า ไป ไปเพิ่นละ ไป
เพราะว่า
ไปไว้พูน ใช่ ก้อนนี้หลายหลาย
ให้คนนั้นนั้นเห็นแล้วเลยเอาให้ผู้อันนี้เห็นแล้ว
เอาโลดเจ้ากะ
ไม่พอพักนี่
เอาปั่นน้ำเข้าไป
ปอ
เข้าไป
อืม
ได้สมุนเอเลยว่ะ
อืม
โอ้หลายทีเนาะ
น้ำฟันนี้เข้าไปกับเหลือแต่ยอด
พอเราไม่ทายลูก
อืม
ทายโดนๆเลย ทายโดนๆเลย
ทางพุ่นดิ นี่
โอ้ยมันค่ายถอย
นี่เท้า นี่
ใส่
นี่ดิสองนอนี่
เด้อ มันกระดันเนาะ
โอ้กระดานก็เอาโลด
เอารถมัน มันเป็นหนาหลักหวยมาก
บ้า
ใจแม่ง
เอาหลายๆโลดได้มาแล้วฮะ
แม่นอยู่
คุ้มค่า เออ
เหยียบเข้าไป
ก้อนนี่หลายคัก
ได้ ได้ได้ได้
นั่น
ถ่ายคลิปมาเบิ่งดู นั่นเอง
หลาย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 น
เอ๋นอี่นออ
น่ะ สองหนอี
ไหนนี่
อืม
ฮึบ่เอา
นั่นดิ
มันเป็นกระดาน
หนอหนึ่ง
ใส่ นี่
อืม
บ่เอา
ทำไมอ่ะ
พอแล้ว
อ๋อ
นี่ก็ดอกไม้
คือพ่อไว้แท้ โอ้ยเนาะ
อันนี้หน่อไม้ไง
มีอยู่บ่เมืองพ่อ
หน่อไม้
เออ
อันนี้หน่อไม้
เห็นมีแต่เมือง เห็นมีแต่เมืองพ้น อืม
อันนี้หน่อไม้หน่อไม้
อืม
พอแล้วมันไม่แนวใส่แล้ว
อืม ฮะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ในเวลาประมาณเดียวกันนี้ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ